ถีบไปข้างหลังจะไม่ต้องถีบขึ้นสูงนะถีบไปข้างหลังให้แล้วก็ขาตรง สวยครับแบบนั้นครับ จังหวะนี้เก่งหน้าท้องไว้ด้วยเนาะ ขาตรงครับขาตรงถีบไปข้างหลังอ่ะ โอเค set up ท่าแรกนะเราจะทำท่า donkey kick เดี๋ยวโค้ชแจ็คสาธิตให้ดูก่อนนะโค้ชทรายจะได้จำท่าได้
โอเค
เวลาเข้าท่า donkey kick เนี่ยคือ ลงไปแบบนี้ครับ
ค่ะ
ปึ๊บ ทำตูดให้แอนแอนแบบนี้ ดีดขึ้น
ดีดขึ้น
แบบนี้โอเคปะ
หลังแอนใช่ไหมโอเค
หลังตรงอ่ะ
คุณโบตันทำไมร้ายคุณถามว่าทำไมร้าย
ได้เลยครับโค้ชทราย
คุณเปิ้ลบอกชัดเจนมากขอบคุณนะคะ
โค้ชทรายเข้าเลยครับ
โค้ชทรายต้องเข้าแล้วค่ะช่วงนี้สามีใช้แรงงานหนักค่ะต้องงานต้องเข้าแล้วค่ะ
ลงถอยหลังได้จากหัวเลย
หัวเลย
โอเคเดี๋ยว form up นะ
ค่ะ
หลังตรงนะครับเน้นตรงสะโพก เสร็จแล้วดีดขึ้นครับ
ค่ะ
ชักเข้าชักหัวเข่าเข้าขาต้องงอนะขางออยู่เป็นอย่างนี้นะครับขางอ
เดี๋ยวนะพื้นมันไม่เสมอ
พื้นเอียงเอียงกางขาเยอะๆกางแขนเยอะๆ
โอเค
ขึ้น สวยครับประมาณนี้ ชักเข้าไปชักเข่าเข้าไปอีก สวยประมาณนี้ครับ15 ครั้ง พร้อมตอนนี้เท่าไหร่แล้วครับเดี๋ยวช่วยนับครับ เท่าไหร่จ๊ะ
8
8 9 10จังหวะทำเนี่ยเขาจะเก่งสะโพกเก่งหน้าท้องตลอดนะครับ สวยครับ เท่าไหร่
15
โอเคเยี่ยม
เล่นกันบนโต๊ะเลยเนี่ยแหละ
นะเปลี่ยนบรรยากาศนะ
เก้าอี้เลย
เราขออีกข้างหนึ่งครับ
ค่ะ
ขออีกข้างหนึ่งจังหวะอีกข้างหนึ่งโอเคเยี่ยม ปึ๊บ set up ดีๆครับระวังตกนะมาตรงกลางดูดีๆ โอเค พร้อมไหม
พร้อมค่ะ
พร้อมครับไปครับ เปลี่ยนขา สวย ชักเข้าไปครับดึงเข่าเข้าไปอีกสวยดีขึ้นไปโอเคสวยครับแบบนี้ครับ เขียนครับหน้าท้องทำงานตลอดนะครับสวยมาก สวยมากจริงๆนะ ขาอย่ากลางครับขาอย่ากลางขาอย่ากลาง ปลายเท้างุ้มได้งุ้มถ้าไม่ได้ก็ปล่อยให้90 องศาตั้งฉาก นั่นแหละสวยครับ สวยครับ ใครเคยฝึกท่านี้เนี่ยพิมพ์มานิดนึงนะ
คุณถาเคยแล้ว
โอเค
ใช่ไหมคุณถาเคยแล้วใช่ไหมคะ
เป็นไงครับโค้ชทราย
โอ
ท่าแรก feeling
้ นี่เลยตรงนี้เลยได้ก้นได้นะคะบอกเลยใครอยากก้นกึงก้มกลมกึงท่านี้เลยนะคะแล้วก็หลังต้องแอนนะตอนทำเมื่อกี้ถ้าใครแบบหลังตรงหรือโก่งอันนี้ผิดนะต้องแอน curve เข้าไปอย่างเงี้ยค่ะ
โอเค มาครับ มาอีกแล้วครับคุณเปิ้ลชัดเจนมากค่ะคุณอมพรมาเยี่ยมเลยผ่านไปแล้วหนึ่งท่าผ่านไปแล้วหนึ่งท่า
ขอบคุณค่ะโอเค ได้เลย
ท่าที่สองเมื่อกี้ที่เราซ้อมกันเนี่ยคือท่า
เตะไปข้างหลัง
เตะไปข้างหลังโอเคพร้อมไหม
พร้อมค่ะ
set up เป็นอย่างนี้นะครับ set up เป็นอย่างนี้ปึ๊บ ขาตรง ชักเข้าและดีด แบบนี้ครับ ได้ไหม
ได้
kick back เชิญ ลองฝึกดูนะฮะท่านพวกนี้ พร้อม
โอเค
ขาตรง เยี่ยม kick back สวยครับ โอ้โห สุดยอด หัวมีจะขาดไปหน่อยนะ ลงมานิดนึง โอเค สวยครับ เหยียดขาตรงนะ เหยียดขาตรงๆหน่อยครับทำช้าๆ สวย ขาไม่ค่อยตึงนะ ไม่ต้องขึ้นสูงจ้ะ จีบไปข้างหลังเฉยๆ
โอเค
โอเค
ข้างหนึ่ง เก้าอี้มันไม่ค่อยเสมอเท่าไหร่
ถีบไปข้างหลังจะไม่ต้องถีบขึ้นสูงนะถีบไปข้างหลังให้แล้วก็ขาตรง สวยครับแบบนั้นครับ จังหวะนี้เก่งหน้าท้องไว้ด้วยเนาะ ขาตรงครับขาตรงถีบไปข้างหลังอ่ะ โอเค ไม่มีแรงกระแทกครับท่านี้ แต่ถ้าใครไปอยู่ข้างหลังอาจจะอยากจะกระแทกได้ <laughs> เพราะว่าตูดหน้าถีบไงเลยอยากจะกระแทก
มายืนนี่เลยมายืนนี่เลย ท่าสอง
เป็นไงบ้าง feeling เป็นไงท่าสองเป็นไงบ้าง
ท่าสองเริ่มเหงื่อออกแล้วค่ะรู้สึกว่าเอ้ย burn ได้ดีเหมือนกันนะแค่ท่านี้มันดูแบบ มันเหมือนดูไม่ได้อะไรนะแต่บอกเลยว่ามันได้กล้ามเนื้อเน้นๆเลยหลังเอวสะโพกขาได้หมดเลยนะคะช่วงล่างลงไปนะคะตั้งแต่เอวลงไปนะคะโอ้สุดยอดบอกเลยท่านี้ถ้าทำถูกต้องนะมันจะโดนมากเลยคุณจะรู้สึกเลยว่า ปวดปวดนิดๆอะไรอย่างเงี้ยคือถูกแล้ว
โอเคไม่เป็นไรสำหรับคนที่เพิ่งฝึกนะก็ลองทำไปก่อนนะครับไม่ต้องกังวลมากเนาะคราวนี้ท่าต่อไปครับจะเป็นFire
ค่ะ
Hydrant แล้วเราก็จะเพิ่มการ ดีดไปข้างหลังด้วยเป็นอย่างนี้นะ ทำตรงๆแบบนี้แล้วก็ขึ้นด้านข้าง
ท่าหมา
จากนั้น ถีบไปข้างหลังด้วย ถีบไปธรรมดาเลยนะ พร้อมไหม
อืม
มาไหมไป เชิญครับ
ค่ะ
Fire Hydrant เข้าครับ
โอ้มีมาจากสงขลาด้วยวันนี้ โอเค
ขึ้นข้างครับ สวย เยี่ยม ก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บนะฮะเสียงก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ
เก้าอี้ไม้นะ
เก่งหน้าท้องไว้
ถ้าเป็นกลางคืนนี่ผวาแล้วค่ะ
ช้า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 ๆอย่าทำเร็วนะช้าช้าๆนะท่าพวกนี้ต้องทำช้าๆนะครับ โอ้โหสวยงามมากครับโค้ชทราย ก้นกลมมากครับก้นเป็น curve ตรงนี้ก้นเขากลมมากครับสวยจริงนะครับท่านี้เนี่ยสวยมาก เอาทำเงียบเลยอ่ะ พูดไม่ออกกันเลยทีเดียว
มันเมื่อยนะคะท่าเนี้ย
เหยียดไปตรงๆครับไม่ต้องเร่งไม่ต้องเร่ง เหยียดไปตรงๆสวย
15เย้
โอเคอ่ะสลับระวังนะระวัง
ใครทำตามบอกนิดนึงนะว่าเป็นไงบ้างเมื่อยเหมือนโค้ชทรายไหม
เดินหน้ามาหน่อย
โอเค
มาครับ form up ดีๆครับ
โอเคค่ะ
ขึ้นปุ๊บ
เก้าอี้มีสั่นอะ
เวลาไปข้างหลังเนี่ยไม่ต้องขึ้นสูงนะถีบไปเฉย เน้นให้ขาตรงนะครับเน้นให้ขาตรง นั่นแหละเพราะว่าท่านี้โฟกัสแค่ไอ้ตรงด้านข้างออกข้างก็พอนะจะได้ตรงนี้ครับบริเวณนี้ มันจะนูนขึ้นมาเลยลองจับนะ เนี่ยตรงนี้ครับ สวย ถีบไปครับถีบไป โอ้ ใครอยากให้เรียกชื่อนะครับพิมพ์มานะครับตอนนี้มีคุณเพียรฤดีสวัสดีค่ะโค้ชทั้งสอง สวยหล่อทั้งคู่ขอบคุณนะฮะ
<laughs> นะคะ ใช่เหรอ
คุณโบตัน หัวเราะ555อันนี้ให้หวยหรือเปล่างวดนี้ออก555แล้วก็พี่สมนึกมาแฟนตัวยงมานะครับคุณวันบอกว่าอ๋อท่านี้ทำค่ะเยี่ยมเลย
โอเค เยี่ยมเลย ทำตามด้วยนะถ้าใครอยู่บ้าน work from home นะคะมาออกกำลังกายค่ะ
โค้ชทรายยืนเรียบร้อยมากคือแบบว่าให้มันนิดนึงท่าสุดท้ายเป็นงี้ครับอ่ะถบเถิบ
ค่ะ
ดีดดีดหน่อยดีดดีดหน่อยท่าสุดท้ายเป็นงี้นะฮะ Good Bridge
ท่านี้ชอบ เมื่อยไหมต้องให้ผู้ชายบอกเราว่าผู้หญิงทำท่านี้ไม่ค่อยเมื่อยแต่ผู้ชายเนี่ยน้ำหนักเยอะเวลาดันก้นเขาจะเมื่อย
ได้ไหม
ได้ค่ะ
โอเค เชิญครับ
มา มา เซตแรกเองนะคะเนี่ย หันทางนี้ก่อนเนาะ
เฮ้ยเอาหัวมาทางนี้ไม่ใช่
เอาสองฝั่งปะเอาฝั่งเดียวลืมไปท่าเดียว
ไม่มันฝั่งเดียว
ไม่มีซ้ายขวา
เอามือโอเคสวยครับผม สวย เยี่ยมจัดไป คึกคืนกันหน่อย
ดูฟ้าแล้วสวยดีค่ะ แย่มาแล้วมาแล้ว ใครกลับบ้านแล้วหรือใครไปทำงานข้างนอกเอ่ย
วันนี้
ขับรถกลับบ้านบอกนิดนึงนะคะ
โควิดสถิติใหม่ครับ 4,000 คน
4,000 กว่าเลยอ่ะน่ากลัวมาก ใครไปฉีดวัคซีนมาแล้วมั่ง มาเหล่ากันหน่อยแล้ว
เป็นไงครับท่านี้
ว้า ว
เรียบร้อย
เรียบร้อย
หนักไหม
เมื่อยค่ะไม่หนักแต่เมื่อย
โอเค เยี่ยมเลยอ่ะ งั้นเดี๋ยวให้โค้ชทรายพักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเขาทำบ้างอ่ะเธอไป
อ่ะ อ่ะ
ดู
อ่ะ
คอมเมนต์เลยแล้วก็ช่วยดีดๆหน่อยอย่าทำตัวเรียบร้อยมากครับบนโลกโซเชียลเนี่ยทำตัวเรียบร้อยมากไม่ค่อยปังเท่าไหร่ ต้องกระแดะกระแดะหนึ่งนี่ผมมาแล้วเดี๋ยวผมจะเข้าให้ดู ท่าแรก donkey kick รับผิดชอบหน้าเพจเลยนะครับ
ร้อนนิดนึงวันนี้โอเค
อยู่ข้างหลังครับ
มา อ่ะอ่ะ ดีดดีดแล้วมาแล้ว โอ้ยท่าสวยนะเห็นโค้ชแจ็คเห็นไหม อามีไปบังเธอ โอเค นี่เลยต้องอย่างนี้เลยสวยมาก
ผมก็พยายามจะให้เมียผมทำสวยๆนะ
ขา เขาแบบตรงเนี้ย ตรงมากตั้งฉากเลยตอนยกขึ้นตั้งฉากอย่างเงี้ยถูกต้องค่ะ แต่ถ้าใคร แบบไม่ไหวก็เอาเท่าที่เราไหวพอค่ะ คุณเพนที่บอกพี่ดูจากนครศรีธรรมราชชอบมากๆขอบคุณค่ะ คุณโบตันน่ารักทั้งคู่จากอัมพวาเย่เย่เย่อัมพวาแต่ก่อนไปบ่อยมากเลยนะคะสมุทรสาครเนาะ
ตั้งแต่มีโควิดก็ไม่ได้ไปอีกเลยนะ
ใช่ คุณเควันสวัสดีค่ะเคยทำท่านี้แต่ยังผิดอยู่ ใช่ลองดูนะคะทำให้ถูกนะคะไม่เป็นไรค่อยๆฝึกกันไปคุณติ้งจ้าจากสงขลาเย่ love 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 นะคะ
หมดไปแล้วท่าที่หนึ่ง
คุณถาบอกสวยจังแหมคุณถาจุ๊บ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 
ท่าที่สอง มาครับท่าที่สอง
ใช่เลย คุณเปิ้ลบอกชุดสวยมากโค้ชสายขอบคุณนะคะบอกว่าเมื่อยขามาก ถูกต้องเมื่อยมากเมื่อยแขนเมื่อยขามากนะคะ ใส่ยางยืดด้วยโอ้โหยิ่งบอกเลยยิ่งได้เลยถ้าใครใส่ยางยืดด้วยเจ็บ เจ็บจริงค่ะอันนี้ ได้ยินเสียงโค้ชสายแล้วมันสดใสแจ่มว้าว <laughs> แต่สามีไม่ชอบค่ะสามีบอกเธอหัวเราะน่าเกลียดมากอะไรอย่างเงี้ย <laughs> สู้ๆขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะคุณละอองดาว
ผมเปลี่ยนมุมให้ดูมั่ง
อุ้ยสุไหงโกลกตอนนี้เป็นไงบ้างเนาะไม่ค่อยได้ฟังข่าวเลยแต่ก่อนโอ้โหได้ยินแต่สุไหงโกลกตอนนี้เป็นไงบ้างคะที่นู่นโควิดแล้วก็สถานการณ์เป็นไงคะบ้านเมืองโอเคไหม ดูจากโคราชภาพชัดเสียงคุณโซเฟียขอบคุณนะคะมาติดตามกันเรื่อยๆนะคะทุกคนค่ะ วันนี้เรามาเล่นท่ากันบนเก้าอี้เลยเปลี่ยนบรรยากาศ <laughs> สามีบอกตั้งแต่เช้าเธอฉันไม่ไหวแล้วเธอเปลี่ยนบรรยากาศกับฉันหน่อยซิอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่นึกว่าเขาจะเปลี่ยนแบบนี้นะ <laughs> มาถึงเขาจัดฉากเรียบร้อยมาเปลี่ยนบรรยากาศกัน
ผ่านไปแล้ว2ท่า
เป็นไงบ้างคะถึงก็พูดไม่ออกเลยตอนเราทำเขาบอกว่าเนี่ยทำไมเธอไม่พูดเนี่ยเป็นแบบนี้เลยเนี่ยแหละ
ไม่ใช่คือแบบรำคาญเมียมาก พูดมากอะไรอย่างเงี้ยท่าที่3
บอกให้ดีดเนี่ย เบื่อมากค่ะเอาใจไม่ถูกเลย
ท่าที่3นะครับมาครับ Fire Hydrant ขึ้นด้านข้างปุ๊บ
เตะ
เตะ
อ๋อขาแบบตรงๆ ขาเหมือนแค่ยืดไปข้างหลังขาเหมือนแค่ยืดไปข้างหลังไม่ต้องไปข้างอย่างนี้ โอเค จริงๆอะขายืดไปข้างหลังอย่างเงี้ยมันได้มากกว่านะลองดูกับขาเด่งไปข้างบนน่ะโค้ชว่ามันยืดออกไปตรงๆอย่างเงี้ยได้เยอะกว่าค่ะ คุณนงนภาสวัสดีค่ะ ค่ะใครเข้ามานะคะกดแชร์ให้นิดนึงนะคะขอบคุณค่ะแล้วก็เอาไปทำกันนะคะ ได้เลย เป็นท่าที่เราสามารถทำที่ไหนก็ได้นะโดยเฉพาะบนที่นอนนะคะสบายสบายเลยทำเสร็จนอนเลยค่ะ
โอเคสลับข้าง
โอเค อีกข้างหนึ่งเยี่ยมเลย
เดี๋ยวผมเปลี่ยนมุมดีกว่า
โอเค
มาครับ
ค่ะเก้าอี้มันจะเป็นเก้าอี้ไม้มันจะเอียดอานโยกโยกนิดนึงนะคะ <laughs> เหมือนเราจะตกจากเก้าอี้อะไรประมาณนี้ โอเค เวลามือตั้งศอกไม่ต้องเหยียดตรงอย่างนี้นะคะผ่อนข้อศอกนิดนึงนะคะมันจะได้น้ำหนักไม่ไปทิ้งตรงข้อมือนะคะเดี๋ยวจะเจ็บตั้งอย่างนี้ก็ได้ไม่ต้องไปตั้งตรงแบบนี้นะคะ แบบนี้ค่ะงองอนิดนึงนะคะเอาแบบนี้เวลาวางนะคะมันจะได้ไม่เจ็บข้อมือนะคะเหมือนน้ำหนักมันไม่ทิ้งไปลงไปดิ่งอย่างเดียวนะคะเราตรงนี้เกร็งกล้ามเนื้อไว้ข้อศอกพับนิดนึงนะคะ บางคนนะคะก็บอกเลยว่าเอ้ยลองทำดูแล้วเตะไม่ขึ้นเลย <laughs> ไม่เป็นไรเอาเท่าที่เราไหวนะไปทีละนิดทีละนิดทีละนิดนะคะ เยี่ยมเลย
เหลือท่าสุดท้ายครับตอนนี้เหงื่อเริ่มมาครับดูครับดูเหงื่อครับ
ใครบอกว่า
เหงื่อเริ่มออกครับ
สีท่าเบบีไม่นะบอกเลย เมื่อยมากนะคะ เหงื่อท่วมเลยค่ะ ต้องหาน้ำมาดื่มนิดนึงนะคะ ระหว่างทำเนี่ยคุณน้องแมวก็มาเฝ้าค่ะแต่ช่วงนี้เขาเป็นหนุ่มละให้ออกจากบ้านไม่ได้เลยเดี๋ยวจะวิ่งไปกลัวใต้ถุนมีงูค่ะก็เลยให้มานั่งเฝ้าแม่ไว้เฉยๆกูดบิด
เด้งดีไหมครับ
เด้งท่านี้ต้องเด้งเยอะๆนะคะเด้งเยอะๆเลยฮู้เนี่ยแหละมันจะปวดได้ก้นเลย ใครทำอยู่อ่ะน้องเปรี้ยวสวัสดีค่ะ คุณโซเฟียแชร์แบ่งปันขอบคุณนะจ๊ะแบ่งปันเพื่อนๆเลยอยู่บ้านเขาเครียดกันนะช่วงนี้บอกเลยคุยกับใครใครก็เครียดมาออกกำลังกายมันไม่เครียดนะคะ
ครบแล้วหลบหน่อย
สุดยอดเลยคุณสามีครบแล้วในเวลาเห็นไหม4ท่านะคะซ้ายขวาข้างละ15ใช้เวลาไม่เยอะเลยอันนี้ทำแบบ slow slow ให้ดูด้วยนะคะถ้าทำเองที่บ้านจะเร็วกว่านี้นะคะ
เป็นไงครับวันนี้ลองรีวิวพอทำวันนี้เนี่ยโอ้โหกล้ามเนื้อที่โดนนะเมื่อกี้เนี่ยจะเป็น
โอเค
กล้ามเนื้อสะโพก ตรงนี้เนาะ
ค่ะ
แล้วก็ได้ ตรง ด้านหลังนี้ด้วยนิดหน่อย
ค่ะ เดี๋ยวมีทำเซต3ไหม
ได้จ้ะ
โอเค ท่าแรก
ลองดูนะครับ
ใค
ลองไปทำเลย3เซต
รถึงบ้านทำเลยทำพร้อมโค้ชทรายเลยนะคะ เลยไม่ใช่
ดองกี้ดองกี้
ดองกี้
ยกขึ้นอีกสิ ขาตรงหน่อยครับ โอเคตรงขึ้นมาอีกยกขึ้นมาอีกประมาณนี้นะ
หลังแอนขาดันไปให้สุดเท่าที่เราไหวนะคะ
เขาใส่ยังไม่ค่อยถูกนะถ้าแต่ก็ทำไปก่อนแล้วกันนะครับ
โอเค อีกข้างหนึ่งข้างขวาถนัดกว่าข้างซ้ายไม่ค่อยถนัด โอเค ไม่ตกขอบเนาะ
ไม่ตกครับ จังหวะสอยขึ้นไปสูงๆนั่นแหละ
ข้างนี้ถนัดข้างซ้ายไม่ค่อยถนัด
สอยไปสูงๆหน่อย นั่นแหละอย่างนั้นน่ะโอเค ก้นมันจะได้โด่งๆสามีจะได้แบบ ชอบงี้ เนี่ยลองดูเนี่ยพอเราทำแบบนี้เนี่ยสมมติเอามือวางอะ จับแบบไม่ เต็มมืออะ <laughs> กล้ามเนื้อมันเพิ่มมากขึ้น เป็นไง
เสร็จแล้วหนึ่งท่า
หนึ่งท่านะโอเค
ท่าที่สอง
ครับผม
ขำ ระหว่างตอนสามีมาจับก้นแมวมองหน้า แมวมองหน้าสามีเลยทำอะไรแม่ ฉัน
Kick back นะครับท่าที่ 2ของเซตที่3
ค่ะ
kick back ชักเข้ามาโอเคถีบไปตรงๆสวย ถีบไปตรงๆแบบนั้นแหละ ขาไม่ต้องกระตุกนะเหยียดออกไปให้ตรงๆช้าๆอย่างนั้นนะครับสวยมากเก่งหน้าท้องจังหวะนี้เก่งหน้าท้องนะ โอเคเป่าปากได้นะครับ มันไม่มีแรงกระแทกนะแต่มันเคลื่อนไหวกล้ามอย่าขึ้นสูงสิเหยียดไปตรงๆโอเค เซตที่3แล้ว
เย้
เปลี่ยนข้าง
มาลุยลุยกันค่ะทำพร้อมกันเลยใครทำพร้อมไม่ได้เอาไปทำตอนก่อนนอนได้นะคะ จัดไปค่ะ
คุณพี่เพนทิพย์บอกว่าชอบโค้ชทรายและคุณสามีโอ้โหขอบคุณนะครับ
สามีชื่ออะไรคะ
คุณเพียรฤดีอ่ะก็ชื่อฉันนี่ล่ะชื่อใคร
ชื่อแจ็คไง
คุณเพียรฤดีบอกว่าสวัสดีค่ะโค้ชทรายสวยสดใสขอแชร์เก็บไว้ทำตามค่ะเมื่อกี้ออกกำลังกายไปแล้วโอเค
คุณค่ะ สองท่าแล้ว
ท่าที่3 ครับ
สามีอย่ายืนเฉยค่ะขอน้ำหน่อย <laughs> ขอน้ำหน่อยโอ้โหวันนี้สามีเอาน้ำมาให้นะคะปกติเราต้องเอาเป็นคนเอาไว้ให้สามีนะคะ ขอบคุณค่ะ ท่าที่สาม
ยินดีครับยินดี
ท่าที่สามท่า
Fire Hydrant แล้วก็ Kick Back Fire Hydrant
นะ นี่
ถูกต้องครับแล้วก็ Kick Back ถูกต้องครับ
ใช่ไหม ใช่ไหม ขอ position ดีๆก่อนพอดีไม้มันแอ่นนิดนึง
สวย แบบนั้นแหละ โอเค เยี่ยมครับ พวกท่าพวกนี้เนี่ยเวลาที่เราอัดวิดีโอเนี่ยเหมือน ทางบ้านไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะแต่ว่าเราก็ต้องเล่นด้วยอะพวกเนี้ย เพราะว่ามันไม่ค่อยมีแรงกระแทก แล้วก็เข่าไม่ได้รับน้ำหนักมากเหมือนท่าสควอต แล้วก็ไปที่ สะโพกโดยตรงเลยนะครับ ผ่านต้นขานิดเดียว ตอนจังหวะโค้ชไซทำแบบรู้สึกเข่ามันรับแรงกดเยอะไหม
ไม่นะถ้า
โอเค
ต้องหาอะไรลองนิดนึงก็ดีค่ะมันไม่เจ็บเข่า คือเจ็บมันแค่ผิวอะค่ะแต่มันไม่ได้ปวดเข่า ผิวมันเสียดสี
ผิวเสียดสีพูดแล้วมีอารมณ์นะครับ
<laughs>
<laughs>
มันจะถลอกไม่ใช่อะไรถ้ามันไม่มีอะไรรอง
โอ้โหถลอกด้วยยิ่งเข้าใจผิดกันไปกันใหญ่คุยเรื่องอะไรอยู่วะเนี่ย
เธอแหละเรามกอยู่คนเดียวเนี่ย
สวยโอ้โหสุดยอดท่านี้ ทำไมเมียทำแล้วเราแบบรู้สึกว่ามีอารมณ์ร่วมด้วยไปเลยนะเนี่ย
นี่มีอารมณ์แล้วเหรอเนี่ย
เหยียดไปครับเหยียดไปข้างหลัง kick back โอเคสวยงาม สุดท้าย สวยครับสวยนี่หุ่นปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วนะ45เนาะ หุ่นไม่เหมือน45แล้วฮะ หุ่นประมาณ30ต้นๆออกกำลังกายมากๆนี่มันจะทำให้มี growth hormone นะเราจะดูเด็กลง
ใช่
เหยียดไปเหยียดเหยียด โอเค จังหวะเหยียดนี่โอ้โหก้นขึ้นเลยนะฮะ
โอ้ เมื่อยมากค่ะสุดยอด
สุดยอด เหลือท่าสุดท้าย
ท่าอะไร
กูดบิด
อ๋อสบายหันหัวทางไหนนะ
ทางนี้จ้ะ
ท่านี้ชอบชิลๆค่ะนอนดูท้องฟ้า หัวหายไหม
ไม่หายจ้ะจัดเลย
เอาสูงเท่าที่สุดที่เราจะดันก้นขึ้นสูงได้เลยนะคะ
สวย
บางคนยกไม่ขึ้นนะคะค่อยๆฝึกแล้วมันจะยืดเส้นเราแล้วทำให้เรา ยกขึ้นสูงได้นะคะ
คุณพี่เกษณีบอกว่าเป็นแรงบันดาลใจให้ทำตามเลยค่ะ
มาทำตามเลยค่ะ
โปรแกรมนี้มันอาจจะแบบคือดูเนิบๆหน่อยเนาะแต่ได้แต่มันได้เชื่อลองทำดู
โหมันไม่เนิบนะคะดูแบบเนิบเนิบช้าๆนะแต่บอกเลยเน้นเน้นเน้นมากกว่าหลายๆท่าเลยค่ะ
เนิบเนิบช้าช้าเน้นเน้น